เชิญค่ะ อ่ะเอามา เอานี้เอานี้เหรอ อ่ะครับดิ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ตลก
ตามแต่เป็นคนตลก ใช่ไหมลูก
อะไรเนี่ย
หายเจ็บแผลแล้วเหรอ หายไวเนาะ
แบบนี้
อืม
เหมือนอันใหญ่
เอาหนูจับไว้เอา
พ่อจับ
มา จับหนูจับ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ เอาโอเค พ่อไม่ต้องทำแบบนั้นพ่อไม่ต้องยกมา เอาไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้ เดี๋ยว
นี่แหละนี่มาพับมา
พ่อก่อนเดี๋ยวหนูลองทำนี้เองก่อน เดี๋ยว
จะมาพับอีกแล้ว
หนูจะไม่ได้
โอ้เลียมันจัดจริงๆ
พ่อสอนมา3 วันแล้วเนี่ยแต่ยังพับไม่ได้หรอ
พับได้อยู่แต่ว่าอย่าพับกับพ่อเพราะว่าพ่อใหญ่มันถือมือมันสองข้างมันยาวมันปวด
อ๋อ อืมอ่าโอเคโอเค
ตลอดเลยพ่อ
พ่อสอนลูกดีๆสิ
เลียมันจัดเลย นอนได้แล้วรอบเดียวนี่รอบที่สองแล้วนะ ดึกแล้ว มาเร็ว มาเร็ว โอ้ หลอกพ่อนะ
ก็หนูรักพ่อบอกไปสิ
แต่หนูคือสลัด
มัน4 ทุ่มแล้วลูกดึกแล้วมาพอแล้ว
อ้าว
พับใหม่อ่ะ โอ้ แสนดี
พับเสร็จแล้วไปรื้อทำไมอ่ะลูก
เร็วๆจะได้รีบนอนลูกดึกแล้วนะ พรุ่งนี้ได้พับใหม่
ตอนเช้าเราสลบสไลคาบขวดไป
นี่พ่ออย่าเจอเลย
อ่ะพอแล้ว จับ
พ่อจับพ่อจับ
ดูหางกำลังมา มา มา อย่าไปแกะมันทีลูก ให้มันแห้งหลุดเอง เดี๋ยวก็แสบอีก คันเหรอ
การตรงนี้ไม่มีแผล
เออเกาที่ว่ามีแผลมีสะเก็ด มา
อี พอดี เอามา เอา
เออพับดีๆ นั่นแหละพอแล้ว ใส่ตะกร้าไว้
พ่ออย่าเพิ่งอย่า
เอา ก็ใส่ตะกร้าไว้ไง
เอามานี่
เอา
เอา
อืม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 
เอา
โอ้
เอา
โอ
<laughs> พับแล้วรื้อทำไมอะลูก
้ แสบอีหลี
นิสัยเหมือนใครเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ
เจ้าเล่ห์แท้ล่ะแต้ม นิสัยเหมือนใครเนี่ย นวดขาหน่อยพ่อปวดขา ปวดตรงนี้อะยืนทั้งวันเลยพ่อ ตรงนี้อะ
เย้
พ่อนวดให้หน่อย เดี๋ยวให้20 บาท
ได้ไง ครับยัง อืม เอาเอาเอา
เอางอนงอนอ่ะ เอากลับไป
มามา
ไปแล้วพ่อไปแล้วลูก
ผมเข้าตามพอแล้ว มานอนได้ลูกมามา
พ่อพาไป